สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับ <laughs> วันนี้มาช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเนาะ นะครับก็ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็หวัดลงคอนะครับเจ็บคอนะครับก็ นะครับก็ดีขึ้นแล้วนะครับเนาะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานสำหรับในผล ฮานอยพิเศษนะครับออก72225นะครับก็มา25เนาะให้ไป52มา25นะครับซึ่งผมก็ ทำสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มาเฉพาะแค่พิเศษนะครับเนาะ นะครับเอา8คู่นะครับเนาะ8คู่เท่านั้นนะครับถ้าจะเข้าก็เข้านะครับไม่เข้าก็ไม่ต้องเข้านะครับเนาะไม่ต้องไปจับเยอะนะครับ ส่วนธรรมดานะครับออก41021ก็ไม่มานะครับเนาะส่วน VIP ออก49965ก็ ให้ไป89แล้วออกมา99นะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะนะครับยังไงก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับถึงจะหลุดนะครับแต่ก็ยังมาดูนะครับมาส่งกำลังใจให้กันก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็จะมีหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วหลุดนะครับในงวดนี้มาแก้ตัวกันนะครับมานะครับเนาะมันก็จะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะครับแต่จริงผมก็อยากจะให้ทำให้มันเข้าไปทุกงวดนะครับก็จะเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะนะครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับในวันที่4นะครับฮานอย พิเศษนะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เด่นวันนี้ก็จะเป็นเด่น4แล้วก็เด่น5นะครับ เน้นไปไม่ค่อยมานะครับเน้นตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งนะครับเนาะเมื่อวานเน้น3มา5สังงั้นนะครับ ก็ วันนี้นะครับเด่น4เด่น5เน้นตัวไหนก็ได้ครับจับไปเลยครับ จับคู่ก็จะเป็น40 41 43 46 50 51 53 54นะครับส่วนตัวกันวันนี้ลองตัวกันสักตัวนะครับตัวกันก็คือ44กลัวมันจะเบิ้ลนะครับเนาะมันชอบเบิ้ลบ่อย ส่วน3ตัวก็จะมี740 6 4 3 9 4 6นะครับนั่นเลยครับก็จะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยต่อไปนี้นะครับผมจะลงคลิปในช่วงเช้าเนาะนะครับสมองมันจะได้ปลอดโปร่งนะครับเนาะพักผ่อนมาทั้งคืนแล้วตื่นมาทำตอนเช้าดีกว่านะครับเนาะมันจะได้คิดอะไรง่ายๆหน่อยนะครับซึ่ง ลงช่วงดึกปกติทีไรมันก็บางทีมันก็คิดอะไรไม่ออกจริงๆนะครับเนาะเพราะว่าสมองมันใช้มาทั้งวันแล้วนะครับเนาะเอาเป็นว่าจะลงคลิปในช่วงเช้าเนาะเดี๋ยวผมจะมาคำนวณมาดูสูตรอะไรในช่วงเช้าก็จะลงคลิปในช่วงเช้านะครับจะพยายามลงให้นะครับเช้าที่สุดเนาะนะครับ ปกตินะครับวันนี้ก็จะเป็นเด่น8แล้วก็เด่น9นะครับ เน้นรูดฟันวิ่งตัวไหนจับไปเลยครับ8ก็ดีนะครับ9ก็ได้ครับ จับคู่ก็จะเป็น82 83 85 86 92 91 95แล้วก็96นะครับ กันไว้ก็คือจับตัวเด่นใส่กันเนาะกันไว้ก็98นะครับ นี่แหละครับแต่ละงวดผมก็จะให้ประมาณแค่นี้นะครับเนาะนะครับก็ถ้ายังเยอะอีกนะครับก็เลือกเอาตัวที่ชอบนะครับคุณจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะนะครับซื้อตัว2ตัวก็ถูกนะครับถ้าคุณจะถูก ส่วน3ตัวก็จะเป็น582 491 195นะครับนั่นแหละครับจับสูตรใหม่ทั้ง2ตัวและก็3ตัวเลยถ้าถูกใจนะครับแนวทางแบบนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็พูดคุยคอมเมนต์นะครับข้างล่างเนี่ยผมก็อ่านนะครับทุกๆคอมเมนต์ทุกข้อความก็ต้องขอบคุณกำลังใจที่ส่งให้กันเนาะ ต่อไปเป็น VIP นะครับ VIP ก็จะเป็นเด่น1แล้วก็เด่น2จับคู่ก็จะเป็น15 16 17 18 25 26 27แล้วก็28นะครับ ก็จะเป็นเน้นๆตัวเน้นไปนะครับกันก็คือก็จับตัวเด่นใส่กันนะครับกันก็จะเป็น1 2นะครับ นี่แหละครับส่วน3ตัวก็จะเป็น2 2 5 9 2 8 4 1 2นะครับก็จบไปแล้วนะครับเนาะทั้ง3หน่อยในวันที่4นะครับก็จะมีหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับถ้าถูกใจในชุดฮานอยนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วผมก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะมาหรือเปล่าอาจจะหลุดหรืออาจจะเข้านะครับซึ่งผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับในการไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับของแต่ละประเทศนะครับเนาะ นะครับย้ำนะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับการพนันนะครับเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเนาะ นะครับรู้กัน <laughs> นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทั้งติดตามก็ทั้งหวยลาวแล้วก็หวยฮานอยแล้วก็หวยไทยเนาะหวยไทยช่วงนี้นะครับสูตรปกสลากนี่นะครับผมรู้แล้วทางกองสลาก ทางกองสลากนะครับต้องปกสลากต้องแปลแบบนี้นะครับยังไงก็ มาแน่นอนครับงวดนี้นะครับปกสลากนี่ใครอยากได้เลขเด็ดนี่นะครับอย่าไปซื้อก่อนใครเขานะครับจะได้ไม่ต้อง หมดเนาะเลขจะไม่ต้องอั้นนะครับก็ไปดูได้นะครับที่ช่องหวยไทยนะครับตอนนี้เนี่ย ผมกำลังศึกษาสูตรปกสลากนะครับ เพิ่มเติมอีกนะครับเนาะผมคิดว่างวดนี้นะครับไม่น่าจะพลาดนะครับ คิดว่านะครับเนาะถ้ามาตามสูตรนะครับคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับสำหรับใน ปกสลากนะครับในงวดของวันที่16มีนาคมนี้นะครับก็อย่าลืมไปดูกันได้นะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับยังไงขอให้สมาชิกทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้มีไว้จะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับใครที่โชคดีแล้วอย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญนะครับต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญนะครับเรื่องแบบนี้นะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมเป็นเพียงผู้เดียวนะครับขึ้นอยู่กับ ดวงของสมาชิกนะครับเป็นผู้กำหนดด้วยนะครับถ้าไม่มีดวงถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์กันนะครับก็ไม่โชคดีไม่ถูกหวยนะครับเนาะอันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ